มาที่จังหวัดลำปางมา
ท่าน สมาชิก วุฒิสภาท่านรองเลขาธิการ ท่านวิทยากร ท่านผู้มีเกียรติ มีดร.อุดมศักดิ์ ศักดิ์มั่นวงศ์ อดีต เชียงราย และจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ทาง ความเชื่อมโยงการค้า
มีจุดประสงค์อะไรในการมาพบปะกับพี่น้องประชาชนในแต่ละครั้งในแต่ละพื้นที่นะครับ 16 จังหวัด จังหวัดที่ 77 คือจังหวัดบึงกาฬเนี่ย เรายังไม่ได้มีการเลือกตั้ง ท่านสวนะครับ ก็จะมีจาก หน้าที่ของวุฒิสภา และจะได้เสนอข้อคิดเห็นข้อร้องเรียนหรือข้อร้องทุกข์ ที่เป็นประโยชน์ท่านสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งวันนี้มามากเหลือเกินนะครับถึง 35 ท่านนะครับอยู่ณที่นี้เดี๋ยวผมจะได้แนะนำ ให้ พี่น้องประชาชนผู้แทนจาก 5 จังหวัดนะครับ เชียงรายแม่ฮ่องสอน ท่านพีระมานทัศน์ครับ
ครับขณะนี้ท่านประธานวุฒิสภาครับท่านพลเอกธีรเดชมี ท่านต่อมาขอเรียนเชิญผู้แทนจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ นางจิดาภาป้อง ด้วยนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของสมาชิกวุฒิสภาที่เข้าร่วมโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในวันนี้ครับ รวมทั้งท่านผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเราจะ
หลังจากประสบอุทกภัย
แสดงความคิดเห็น
หลังจากประสบกับการขัดแย้งคนในชาติ
นะครับก่อนที่เราจะได้ข้อคิดนะครับว่าเรื่องของวัฒนธรรมก็ดีนะครับ
การท่องเที่ยว วิถีชีวิตวัฒนธรรมก็ทำให้ ความเชื่อมั่น
จะต่อยอดนะครับ
ความเชื่อมั่นของต่างชาติที่มีต่อประเทศไทยนั้นกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีความหมายว่า
จะมีแนวทางในการดำเนินงานอย่างไงนั้นนะครับ
ต้องมาที่จังหวัดภาคเหนือเพราะภาคเหนือนั้น
เราจะมีวิทยากรที่ท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับจะมาร่วมรับฟังในวันนี้นะครับ
เป็นภาคที่มีวัฒนธรรมล้านนาที่มีจุดแข็งจุดเด่น
ท่านทั้งหลายครับ
แล้วก็เป็นจุดขายที่
พี่น้องครับขออนุญาตนะครับท่าน
นักท่องเที่ยวนั้น
ปัญหา ทุกสุขนะฮะความเป็นไปแล้วก็ความคิดความอ่าน ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามา 5 จังหวัด เฉพาะคราวนี้เราก็ให้ความสนใจในเรื่องของการค้าขายชายแดน แล้วก็การท่องเที่ยวนะครับที่อยากจะมารับฟังแล้วก็อยากจะช่วยนำไป ช่วยดำเนินการให้นะครับ อะไรที่เป็นมาประชาชนทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะแสดงความคิดเห็น ผ่านทางสมาชิก รัฐสภาได้เลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวนะครับ สวทุกคนก็เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเหมือนกัน สสก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นท่านมีความคิดเห็นอะไรท่าน สามารถติดต่อสมาชิก ทั้งสองสภาได้เลย